อ่ะมาดูเบนซ์เครื่องดีเซลสุดหรูครับ คันนี้เป็น GLC 250D 4MATIC AMG Premium นะครับ หลังคาซันรูฟ2017.18 นะครับ สีดำครับ รถมือเดียวนะ ตัวท็อปก็บอกเลยว่า ออปชั่นกล้องรอบคันครับ กล้อง 360 องศา ล้อแม็ก AMG นะฮะ สวยๆ แบบนี้ตัวนี้เนี่ยล้อแม็กขอบ 20 เลยนะครับ นี่ฮะ ด้านข้าง Comfort Access 4ประตูนะครับ หลังคาเนี่ยเป็น panoramic glass roof แล้ว ด้านท้ายครับ ฝาท้ายไฟฟ้าปลายท่อโครเมียม สวยๆ แบบนี้ เปิดมานี่วางของได้เยอะมากๆ พับเบาะราบได้นะครับ สวยงาม ภายในฮะ เครื่องเสียง Burmester นะกล้อง 360 พวงมาลัย AMG ไมล์ 120,000 โล เบาะปรับไฟฟ้า เบาะหนังสีดำสวยๆ แบบนี้นะครับ ด้านหลังครับ แอร์ 2 ช่อง เบาะสวยๆ นะ หลังคา panoramic glass roof สนใจโทร 0874408888